พิธาลงพื้นที่สมุทรปราการรับฟังปัญหาของพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ที่ถูกนายจ้างละเมิดค้างจ่ายค่าจ้าง ค่าชดเชยตามกฎหมายเมื่อวันอาทิตย์ที่ 8 ตุลาคม 2566 เวลา 14 นาฬิกา นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลลงพื้นที่อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ พบปะผู้ใช้แรงงานจากบริษัทบอดี้แฟชั่น บริษัทอัลฟ่าสปินนิ่ง และบริษัท AMC ทรงชัยปั่นทอ พระสมุทรเจดีย์ที่ถูกนายจ้างละเมิดค้างจ่ายค่าจ้าง ค่าชดเชยตามกฎหมายหักเงินสมทบแล้วไม่นำส่งประกันสังคมและอื่นๆ โดยมีนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล นายเซียจำปาทอง สส.บัญชีรายชื่อพร้อมด้วยสส.สมุทรปราการทั้ง 8 เขต นักวิชาการด้านแรงงานและผู้นำแรงงาน เข้าร่วมฟังปัญหา รับเรื่องเพื่อนำไปจัดการแก้ไขปัญหาของพี่น้องผู้ใช้แรงงานต่อไปณสนามไดร์กอล์ฟและสนามซ้อมยิงปืน ซอยสุขสวัสดิ์ 76 อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ
ขอบคุณคุณพิธานะครับที่ตั้งพรรคขึ้นมาและทำให้ผมได้เจอคุณเซีย ผมเชื่อว่าความเป็นธรรมมันยังคงมีอยู่จริงนะครับสิ่งพวกผมได้ที่ได้กระทบก็เข้าข่ายเป็นชราภาพแล้วนะครับเราไม่สามารถจะออกไปแล้วหางานที่อื่นได้ นะครับ ตั้งแต่ปี 63 นะครับโควิดที่ผ่านมาบริษัทผมก็ตัดค่าแรงพวกผมนะครับให้วันทำงานจาก 26 วันที่เป็นรายวันเหลือแค่ 13 วัน นะครับตัดค่าแรงมาเรื่อยจนปี 66 ในช่วงการตัดค่าแรงตรงนี้เราถามว่าทนอยู่ได้ไงเราก็ต้องทำใจ ที่ผ่านมาก็3 ปีกว่านะครับ เรา เพราะว่า พวกเราเลือกก้าวไกลไม่ให้คนที่ได้เสียงอันดับหนึ่งได้ขึ้นทำงาน นะครับก็อันนี้ก็เป็นความเดือดร้อนของพวกผมแอลฟาสปินนิ่งขอบพระคุณที่เดินทางมา รับเรื่องเล็กๆกลุ่มคนเล็กๆอย่างพวกเราซึ่งไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใครขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ ตัวแทนจากบริษัท AMC Spinning นะคะ อยู่ซอยเดียวกันกับ Alpha เลยค่ะทำเหมือนกัน นะคะ แต่ก็เลื่อนเรามาเรื่อยๆว่าจะเปิดเดือนต่อเดือนเดือนต่อเดือนก็ไม่เปิด บอกพวกเราว่าจะจ่าย 75% ก็ไม่จ่าย เราไปเรียกร้องจากกรมสวัสดิการก็จ่าย พอเราไม่เรียกร้องก็ไม่จ่าย เราก็เลยมีการแบบว่า ไปเรียกร้องที่จะปิดโรงงาน เขาก็ไม่ยอมปิด
อิจฉา
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่สุดยอดเหมือนเดิมเลยนะสมุทรปราการ ปกติอยู่กรุงเทพหน้าตาก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่พอมาสมุทรปราการทีไรเห็นกำลังใจหน้าตามันก็จะดีขึ้นมาหน่อยพี่370,000 คะแนนครับทำให้การลงเลือกตั้งภายในการนำของผมเป็นครั้งแรก ยกจังหวัดครับพี่น้องถึงแม้ เราจะไม่ได้เป็นรัฐบาลอย่างที่พี่น้องชาวสมุทรปราการให้ความไว้วางใจเราไว้นะครับถึงแม้ว่าผมจะถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่แต่อย่างไรก็ตามก็จะไม่มีวันลืมนะครับถึงความไว้วางใจที่พี่น้องชาวสมุทรปราการมีให้กับพวกเราพรรคก้าวไกลนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมปัญหาเกี่ยวกับขยะปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพของกฎหมายนี้จะเป็น3เสาหลักที่เราจะยืนยันถึงความมั่นคงของพี่น้องแรงงานที่ฟังอยู่ณที่นี้แรงงานที่สมุทรปราการและแรงงานไทยทั่วบัญชีรายชื่อของเรารวมถึงสสเขตมีอะไรจะพูดคุยกับพี่น้องนะวันนี้บ้างแล้วถ้ามีโอกาสผมว่ายังพอมีเวลาถ้า
ก็ความเป็นอยู่ของพวกเราที่จะดีขึ้นในอนาคตพี่น้องครับ หัวหน้านะครับทีมพิธาได้พูดถึงแล้วว่า พรรคก้าวไกลให้ความสำคัญกับพี่น้องแรงงานอย่าง ครับพี่น้องครับ